สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนฤทธิ์ทอล์กนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ที่หนึ่งนะครับในเกาะพะงันซึ่งที่นี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกนะครับของนฤทธิ์พาเที่ยวนะครับเมื่อกี้เราอยู่กันที่วัดเขาถ้ำนะครับนฤทธิ์ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งของเกาะพะงันที่ตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกเพชรงามอีกที่หนึ่งของเกาะพะงันนะครับเมื่อคุณมาเที่ยวเกาะพะงันนอกจากเที่ยวปาร์ตี้นะครับนอกจากเที่ยวทะเลแล้วก็ยังมีอีก ที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งนฤทธิ์ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับอีก ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่นฤทธิ์นับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งนะครับเรามาทำความรู้จักพี่เขาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับทางรายการหน่อยครับ
ผมชื่อประวีณเจวิเศษครับ เป็นเจ้าของพะงันฟาร์มสเตย์ครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสประเดิมเทปแรกของเรานะครับในช่อง Mutation นะครับในรายการนฤทธิ์พาเที่ยววันนี้ ผมขอเรียกสั้นๆว่าพี่ภูมิแล้วกันนะครับ
ครับผม
พี่ภูมิหรือพี่ภวินนะครับผมอาจติด2ชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อ สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับการอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วก็เกิดเป็นงานอดิเรกจนสุดท้ายกลายมาเป็นงานหลักในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะที่ก็อยากจะเสนอมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชม ได้รับรู้และก็ได้มาสัมผัสความรู้ทำความรู้จักกันนะครับ พี่ตรงนี้ทำมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ10 ปีนะครับ
10 ปี
ครับ
ในพื้นที่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับแต่คร่าวๆนะครับ คิดยังไงถึงได้มาทำตรงนี้ครับ
ก็ หลักๆก็เป็นคน ที่ชอบชีวิตแบบพื้นบ้านแบบเกาะพะงันอยู่แล้วครับ แล้วก็ ชอบชีวิตของเกษตรกร
คือ ในกรณีที่เรานึกถึงเกาะพะงันนะครับท่านผู้ชมครับเราจะนึกถึง การท่องเที่ยวตามทะเลนะครับการท่องเที่ยวตาม น้ำตกหรือการท่องเที่ยวปาร์ตี้ยิ่งเกาะพะงัน full moon party นะครับแต่ผู้ชายคนนี้ครับเขามีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับและก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นที่ที่เดียวหรือที่ที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนะครับของเกาะพะงันที่คนรู้จักไปทั่วโลกนะครับ การเริ่มต้นของพี่นี่เริ่มมาจาก ทำตรงไหนก่อนระหว่างทำที่พัก ทำเห็นที่นี่มี fishing park ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ทำสวน จากหนึ่งนี้เริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ครับ แรกๆผมก็เหมือนคนอื่นๆที่เกาะพะงันนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนมาทำบังกะโล
ครับ
นะครับที่ ชายทะเลก็ คุณพ่อคุณแม่ก็มีที่ที่ชายทะเลด้วย
โอ้เป็นคนท้องที่เป็นคนท้องถิ่นนะครับมีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วจุดอะไรถึงได้คิดเปลี่ยนมาทำตรงนี้ครับ
ก็ คือ มันมีอยู่ ถึงจังหวะชีวิตหนึ่งอะที่ทาง คุณแม่ได้จัดสรร ที่ทางให้ครับก็คือใจก็อยากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อมี ครับ
ทีนี้ ด้วยทำเลของเรามัน ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมเพราะว่าปกติถ้า
ครับ
คนทั่วไปเขาก็มีฝรั่ง
ครับครับ
เขาก็ต้องนึกถึงชายหาด
ชายหาดใช่ใช่ที่ผม
ครับเกาะก็คือต้องนึกถึงชายหาดแต่ของผมนี้มันไม่ใช่ชายหาดไงมันเป็น
ใช่ใช่
พื้นที่นาร้างเก่าๆเมื่อก่อน
ครับ
ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะ ถ้าทำที่พัก ก็ ช่วงนั้นฝรั่งเยอะก็คงจะพอขายได้อยู่ก็ ทีนี้ก็น่าจะมี จุดดึงดูดที่จะเป็นกิจกรรมที่จะดึงฝรั่งมาด้วยก็เลย สร้างแรกๆก็สร้างที่พักกับ บ่อตกปลาเป็น fishing park เพื่อที่จะดึงลูกค้าเข้ามาครับ
อ๋ อ ผมเข้าใจเลยครับคือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจของพี่ประวินครับก็คือ คิดต่าง ในเมื่อเราได้ที่ที่ไม่เหมือนเพื่อนแต่เราจะทำยังไงเนี่ยให้เพื่อนมาที่เราโดยที่เรา มีพื้นที่ในที่นาแล้วก็เลยสร้างเป็นบ่อปลาขึ้นมาเพื่อดึงให้นักท่องเที่ยว ที่ทะเลไม่มีบ่อปลาก็เลยมาสร้างจุดเป็นแหล่งตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
การคิดต่างนะครับท่านผู้ชมครับก็เกิดประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้หลังจากที่ทำ
ทีนี้พอ ทำไปทำไปฝรั่งทางด้านเกาะพะงันนี่เกี่ยวกับปาร์ตี้นี่เริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว นี่ผมก็ search หาดูจาก Google จากYouTube บ้าง ก็พอดีได้เห็น ช่วงมาช่วงหลังเนี่ย เขานิยมทางด้านฟาร์มสเตย์กัน
อ่า
นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น สไตล์ฟาร์มสเตย์นะก็เริ่ม ฟาร์มสเตย์ก็เริ่มมีการปลูกผักปลูกผลไม้
อ่า
เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะให้มันเป็นฟาร์มสเตย์ขึ้นมา
ครับ
พอดี ผมว่าเอ๊ะ ที่เกาะพะงันนี่ฝรั่งที่ว่า ชอบทางด้านออร์แกนิกเยอะนะแล้วก็มาทางด้านโยคะแล้วก็อนาคต ลูกค้าทางด้านนี้น่าจะยั่งยืนอีกอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกาะพะงันโปรโมทเป็นเกาะอินทรีย์
เกาะอินทรีนะครับ
แล้วก็ด้วยหัวใจของผมก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับธรรมชาติคือพืช
อ่า
ผัก ที่ว่าปลอดสารเคมี
เข้าคอนเซปต์ของเราเลย
ผมใช่ผมก็เลย หันมาลุยด้านนี้เลย พอดีน้องสาวของผมเขาก็สนใจด้านนี้ด้วยคือเขาก็ทำ อยู่บ้างแล้วนี้ทางของผมก็ไม่เน้นทางด้านสารเคมีอยู่แล้วก็เลยไปร่วมกับเขา พอดีมีโครงการของในหลวงของรัฐบาลเข้ามา 9101อะครับที่ว่าสนับสนุนเกี่ยวกับ พวกเกษตรแนวทางต่างๆเช่นเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรพวกนี้ครับ โคกหนองนาโมเดลบ้างอะไรบ้างผมก็เข้าไปศึกษาแล้วก็ เลยเอามาปรับใช้ประยุกต์ใช้กับ ของเรา
อืม
แล้วก็ พอมาปีนี้ครับปีนี้เป็นปีที่ ลูกค้าฝรั่งเข้ามารู้จักเรามากเพราะเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เริ่มโด่งดังปีนี้เป็นปีทองของเราเลยครับ คือ คนอื่นๆอาจจะเจอภาวะ เกี่ยวกับการเมืองบ้างเกี่ยวกับ โรคโควิดเกี่ยวกับโน้นนี้นั่นบ้างแต่ว่าของเราไม่กระทบเลยครับตอนนี้คน หลายที่อาจจะไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วแต่ของเรายังเต็มอยู่เลยครับ
ท่านผู้ชมครับเท่าที่นฤทธิ์ฟังนะครับอันดับแรกก็คือคิดต่างนะครับพอคิดต่างแล้วทางพี่ภูมิหรือพี่ประวินเองเนี่ยนะครับเขาก็มีการต่อยอดโดยการศึกษาหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ความรู้ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ลองมาลองทดลองใช้ใช่ไหมครับพอทดลองใช้ไประยะหนึ่งก็เริ่มมีชื่อเสียงจากการปากต่อปากแล้วปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมากนะครับแม้แต่คนเกาะพะงันเองที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะนฤทธิ์แนะนำผมเองเนี่ยมาอยู่เกาะพะงันปี2ปีกว่า2ปีเนี่ยผมมาเป็น10รอบแล้วนะครับที่นี่ เอาละครับ เรารู้ประวัติและก็รู้ที่มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่ช่วงต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมว่าที่นี่มีอะไรบ้างทิ้งท้ายไว้นะครับ ตอนนี้โรคโควิดนะครับ ไม่ได้น่ากลัวแต่ก็ควรป้องกันไว้นะครับเพราะว่า กระแสการอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็หันมาดูรายการทีวีของเรานะครับซึ่งเป็นรายการใหม่นะครับมอบความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมคนที่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าปราชญ์เดินดินหรือปราชญ์ชาวบ้านนะครับคิดต่างและก็นำประยุกต์และก็เกิดรายได้ได้ด้วยน่าสนใจมากทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปครับไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในบรรยากาศของสวนจริงๆนะครับเป็นสวนผมก็ไม่คิดว่าเกาะพะงันนะครับมีไร่สวนผสมแบบนี้นะครับเมื่อกี้ก็ พี่ภวินเป็นวิทยากรพานาริศไปชมสวนมีต้นข้าหลวงมีต้น เนสเซอรี่เป็น
ครับอันนี้เตาร้าง
อันนี้เตาร้างนะครับเป็นต้นไม้ที่ ปกติเราไม่ได้เห็น
เป็นอยู่ในป่าประจำ
อยู่ในป่า
ถิ่นเกาะพะงัน
ครับ แล้วก็ตรงเนสเซอรี่เมื่อกี้ก็เป็นการ warm นะครับอนุบาลต้นไม้ พิเศษนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นแล้วต้นไม้ต้นไหนที่อยากจะได้นะครับติดต่อมาที่นี่ได้นะครับเพราะมีเนสเซอรี่ก็เอาไปเพาะที่บ้านต่อนะครับและที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ดังที่สุดในเกาะพะงันตอนนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกาะพะงันก็มีสวนผึ้งนะครับเราไม่ต้องไปถึงราชบุรีนะครับเดี๋ยวนาริศจะพาไปเจาะลึกนะครับว่าทำไมตรงนี้ถึงได้มีสวนผึ้งเดี๋ยวรบกวนพี่พาผมไปชมสวนผึ้งหน่อยครับท่านผู้ชมครับนี่ผมเห็นนี่ตอนแรกผมก็สงสัยว่าอะไรนะครับเป็นซุ้มให้ไม้เลื้อยนะครับและตอนนี้ผมก็พาผู้ชมนะครับมาถึงจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของที่นี่ครับเป็น ที่ผลิตน้ำผึ้งธรรมชาตินะครับจากต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่เลยครับตรงนี้เลยครับ อันนี้เป็นโอ้อันนี้ผมคิดว่าเป็นการไอเดียดีไซน์ที่พี่แกน่าจะทำเองนะครับอันนี้พี่ทำเองไหมครับนี่
ครับครับ
ผลิตเอง
ครับครับนี่เป็นสไตล์ดั้งเดิมของเกาะพะงันครับเกาะพะงันเราต่อ รังล่อผึ้งแบบนี้
ใช้ใบอันนี้บางเพราะท่านผู้ชมที่อยู่กรุงเทพอาจจะไม่รู้จักนะครับอันนี้ใบอะไรครับ
อ๋อนี่ มันคล้ายใบต้นตาลครับแต่ว่าอันนี้เขาเรียก ลูกหมีลูกหมี
ลูกหมีนะครับคล้ายๆใบตาลนะครับ
ครับผม
ปิดไว้เพื่ออะไรครับ
ช่วยกันความร้อนครับช่วยกันความร้อน
ก็เหมือนกับเรามีฝ้าข้างบนนะครับแล้วก็
ใช่ใช่หลังคาผึ้งกันน้ำกันฝนกันความร้อน
โอ้ ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ดูใกล้ๆมากนะครับว่าดูลักษณะการต่อรังผึ้งนะครับเป็นการทำง่ายๆครับ โดยใช้ไม้เศษไม้ที่เหลือนะครับมาทำแล้วก็มีเสานะครับเท กันมดกันอะไร ถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดนะครับผมก็ไม่เคยเห็นไปมาหลายที่แล้วส่วนมากจะเป็นที่สำเร็จนะครับสั่งซื้อสำเร็จแต่นี่เป็นไอเดียของ พี่ประวินหรือพี่ภูมิเองนะครับ แล้ว ทำยังไงผึ้งถึงได้เข้ามาอยู่ในรังครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทุกคนอยากรู้มากครับว่าทำยังไง
อ๋อ ก็ตัวนี้เราต่อรังล่อผึ้งเสร็จ เราก็ต้องเอารังคือต้องการต่อรังล่อผึ้งนี่คือต้องใช้ไม้ ที่แห้งสนิทหรือว่าไม้เก่านะครับผมในการ เพราะผึ้งถ้าเป็นไม้ใหม่ไม้ที่ยังสดผึ้งจะไม่อยู่ พอต่อเสร็จเราก็ต้องเอาไปลมฟันนะไปเผากลวงที่นี่เราใช้ทางมะพร้าวครับเพราะว่าทางมะพร้าว
เยอะ
ไม่ใช่มันช่วยให้กลิ่นหอมนะ
โอ้ช่วยกลิ่นหอม
ครับแล้วก็การที่รมฟันเนี่ยคือมันช่วยในการ ฆ่าพวกไรพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เราก็จะใช้ เขาเรียกขี้ผึ้ง
ครับ
ที่จริง ขี้ผึ้งนี่มันเป็นไข่ผึ้งนะครับ ก็เอามา ทำละลายแล้วก็ทาที่บน เพดานของรังผึ้งครับ เพื่อที่จะเป็น กลิ่นเรียกผึ้งเข้ามาอยู่ครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรู้แหล่งของผึ้งว่าที่ไหนบ้างที่ ผึ้งชอบลงมา เที่ยวบินวนอยู่
ครับ
ตามในป่าครับเราก็เอาไปวางล่อที่นั่น ครับ ที่นี่ก็ผึ้งก็มาครับ แต่ว่า น้อย คือเราต้องไปหาที่ล่อที่อื่น แล้วก็พอผึ้งเข้าไปอยู่สัก2-3 วัน เราก็ย้ายผึ้งมาไว้ที่นี่ ครับผมมารวมกันไว้ที่นี่
ท่านผู้ชมครับ องค์ความรู้นี้นะครับที่เราได้ฟังไปเพียง 2-3 นาทีนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเกิดจากการลองผิดลองถูกและก็เกิดจากการศึกษามาเป็นปีนะครับเราวันนี้เราโชคดีมากนะครับ
ผมเริ่มทำผึ้งมาตั้งแต่อายุ 12 ปีอะครับ
อายุ 12 ปีนะครับโอ้ถือว่า
ครับ
มีความผูกพันกับผึ้งนะครับ
ก็เกือบ 30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีกับที่ท่านผู้ชมได้ฟังเพียง 2-3 นาทีนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับวิชาเลยนะครับโชคดีมากนะครับวันนี้ที่เรามาเจอตัวจริงของจริงของเกาะพะงันนะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังนาริศนี่นะครับก็มีเป็นลายรังผึ้งไปเดี๋ยวเราจะพาไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพาไปชมด้วยด้านบนได้ข่าวว่ามีเป็น Fishing Park นะครับซึ่งก็เป็นที่เดียวไหมครับที่นี่ที่เกาะพะงัน
ตอนนี้เหลือที่เดียวแล้วครับผม
ตอนนี้เหลือที่เดียวหรือว่าเป็นที่เดียวของเกาะพะงันนะครับ
ครับ
เราไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญที่นำทางเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครบเครื่องมากเลยนะครับเทปแรกของเราตั้งแต่สัมภาษณ์ข้างล่างนะครับแล้วก็ขึ้นมาดูสวนผึ้งและดูต้นม่วงดูต้นโอเยอะแยะไปหมดและตอนนี้นะครับก็พามาดูอีกบรรยากาศนะครับของที่นี่ที่เดียวกันนะครับก็เป็น Fishing Park นะครับหรือเป็นที่ที่เขาพักผ่อนหย่อนใจด้วยการตกปลานะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ปลาเยอะมากนะครับปลาเยอะมากจริงไปดูเลยครับปลาเยอะมากครับ ชมครับนฤทธิ์มาเจอเครื่องอะไรก็ไม่ทราบครับไม่รู้ว่าเป็นเครื่อง time machine หรือเปล่านะครับดูลักษณะแล้ว โอ้ไม่รู้เครื่องอะไรครับพี่ครับนี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ครับตัวนี้เขาเรียกเตาเผาถ่านชีวมวลนะครับ
เตาเผาถ่านชีวมวลนะครับ
ทำไมเขาถึงต้องใช้เตาเผาถ่านชีวมวล ตัวนี้จะ ทำความร้อนได้ถึง 700 องศาเซลเซียส คือถ่านที่ได้นี่จะเป็นถ่านไร้ฟันนะครับถ่านไร้ฟันคือเอาไป ย่างบาร์บีคิวหรือ หุงหาอาหารเนี่ยคือจะไม่มีฟันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยคือเราใช้สำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้ไว้
อ๋อ
น้ำส้มควันไม้ครับ
อ๋อน้ำส้มควันไม้นะ
ครับจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะเนี่ยครับผม
อ๋อนี่คือตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม น้ำส้มควันไม้ตัวนี้ก็คือเราใช้ไปผสมน้ำ ครับในปริมาณ2-3 drop ต่อน้ำ20 ลิตรเราก็เอาไปให้ สัตว์กินเพื่อที่จะทำให้ถ่ายท้องถ่ายพยาธิทำให้
อ๋อ
สัตว์เจริญอาหารแล้วก็ใช้เป็น ใช้ผสมน้ำเพื่อฉีดพ่น พวกพืชผักผลไม้เพื่อป้องกันแมลงด้วยครับ
อันนี้คนกินได้ไหมครับ กินได้แต่ตาย
ไม่แนะนำให้กินครับมันจะเข้มข้นครับเปรี้ยวเปรี้ยวครับผมไม่อร่อย
<laughs> จะเข้มข้น โอ้แต่เครื่องดูนี่ผมมองครั้งแรกเหมือนกับดูหนัง Time Machine
ครับ
ท่านผู้ชมครับค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับน้ำส้มควันไม้นะครับ
มีประโยชน์เยอะครับได้ไล่มดไล่แมลงได้
นะครับวิธีของ
ไล่แมลงได้
เราไม่ใช้สารเคมีนะครับแต่เราใช้วิธีแบบนี้นะครับสุดยอดครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ที่ตอนเราพูดตอนต้นรายการว่าจะมาดูแปลงเกษตร ผักปลอดสารพิษนะครับ
ครับครับ
โดยเราเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับแต่เรายังไม่เคยเห็นของจริงวันนี้เดี๋ยวผมรบกวนพี่พาผมไปชมแบบสดๆได้ไหมครับ
เรามีไก่ปลอดสารพิษด้วยนะ
มีไก่ปลอดสารพิษ
ครับผม
ราคาไข่แพงไหมครับ
อ่ะ อ่ะ
ไข่พี่
ไม่แพงก็ไม่แพงราคาตลาดเลยครับราคาตลาด
ตอนนี้ไข่พี่ขึ้นหรือยังครับ
อ่ะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นครับ
ไข่ขึ้นยังไม่ขึ้นเนาะคนละไข่ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าครับ แล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงอีกช่วงนะครับที่หลังจากเราไป ดูวิถีว่าทำไมถึงมีเป็นน้ำผึ้งนะครับเป็นไปดูสวนผึ้งแล้วก็ไปดู Fishing Park นะครับและโซนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโซนไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะเป็นโซนของผักปลอดสารพิษนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง ไข่นะครับหรือไก่เราเรียกว่า Happy Chicken Happy Chicken แล้วก็ด้านนี้นะครับ
Happy Chicken Happy Chicken ไก่มีความสุข
ไก่มีความสุขตรงนี้ก็เป็นใบเตยนะครับเตยหอมแล้วก็
ผักขม
ผักขมนะครับ
ครับผักขม
และก็ที่นาริชชอบมากเลยนะครับเคยเห็นแต่ในภาพนะครับนู่นทางนู้นเลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับต้องการความรู้นะครับและต้องการสิ่งใหม่ๆนอกจากเราไปเที่ยวทะเลเราเที่ยวได้ทั่วไปครับหรือว่าเราจะเที่ยวปาร์ตี้เราก็เที่ยวกลางคืนนะครับแต่ต้องการอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับนาริศก็ขอ แนะนำนะครับถ้ามาเกาะพะงันต้องมาที่นี่เลยครับที่
พะงันฟาร์มสเตย์ครับ
พะงันฟาร์มสเตย์นะครับ แล้วก็ วิทยากรรูปหล่อคนนี้นะครับ จะอยู่ที่นี่ให้ความรู้ กับ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับ ถ้าเกิดมาจากท้องศาลาเนี่ยครับเราเดินทางมาเส้นไหนจะสะดวกที่สุดครับ
มีอยู่สองเส้นครับคือ สายหน้าอำเภอนะครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งก็เส้นหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกยังไงนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และก็เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้และก็มี Facebook ด้วยนะครับ สามารถเขียนมาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งคนจริงของเกาะพะงันอีกคนหนึ่งนะครับ ที่นฤทธิ์อยากจะนำเสนอ และก็ให้ความภูมิใจของชาวเกาะพะงันนะครับ เรามีของดีๆที่อยากจะโปรโมทให้เพื่อนๆทั้งประเทศนะครับ ได้รู้ได้รับชมว่าที่นี่เราก็มีของดีนะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปดูว่าหลังจาก เราชมสวนแล้วนะครับ เราชม ผึ้งแล้วนะครับ เรามี product อะไรบ้างที่นักท่องเที่ยวนิยมที่นี่นะครับ เราไปชมกันเลยครับ ช่วงต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็น ไร่เตียวิเศษนะครับ และก็เป็น ที่พื้นที่ที่เรายืนตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของเกาะพะงันนะครับนฤทธิ์ก็พามา ชมตั้งแต่ต้นนะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ เรามาดู โอ้นี่มันอะไรครับพี่นี่ เยอะเลย
ตะไคร้หอมครับตะไคร้หอม
โอ้ถ้าหอมนี่เราพิสูจน์ยังไงว่าหอมนี่ โดยการ
ดมได้ครับดมดูได้
โอ้หอมจริงครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเราไป ตามร้านต่างๆ ที่มีตะไคร้ น้ำมันตะไคร้ไล่ยุง
ครับตัวนี้ไม่เอาไปใส่กับข้าวนะครับไม่ไปแกง
<laughs> อันเดียวเลยนะอันนี้
<laughs> ตัวนี้ใช้เราใช้สำหรับสกัดทำน้ำมันไล่ยุง
แล้ว พี่แล้วนี่สกัดยังไงเรามีเครื่องสกัดไหมครับ
เราก็ยังทำแบบแมนนวลนะครับคือเนี่ยตะไคร้ตัวเนี้ยเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาสับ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 แล้วก็เอาไปต้มแบบ
อ๋อ นี่เครื่องนี้เลยครับ
กลั่นออกมาเป็นน้ำมันครับกว่าจะได้น้ำมันสักหยดนี่โอ้โหใช้เวลา นานมากใช้ตะไคร้เยอะมากได้น้ำมันนิดเดียว
โอ้ที่นี่มีทั้งแบบ ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีแบบที่ทันสมัยนะครับ ให้ทันกับโลกยุคปัจจุบันโอ้โหนี่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยว เอาละครับทีนี้เราเห็นตั้งแต่ตะไคร้มาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่มี Product มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ที่จะแนะนำเพื่อนๆ แม้แต่อยู่กรุงเทพหรือที่ไหนอยากได้ของดีนะครับ อยากได้ของ original แล้วก็ช่วยส่งเสริมชาวบ้านด้วยนะครับ ต้องมาดูที่นี่ครับ ตามมาเลยครับ โอ้โหเพียบเลยครับ โอ้นี่อะไรบ้างเนี่ยครับ เอาสักตัวก่อนพี่สักตัวก่อน
โอเคพวกนี้ก็จะเป็นพวก แชมพูครับ
อันนี้เป็นแชมพูนะครับ
ครับแชมพู
นี่อย่างนี้เลยครับ
ครับผม
อันนี้แชมพู
มะกรูด
มะกรูดนะครับ มะกรูดนะครับแชมพูมะกรูด แล้วก็
ตัวนี้เป็น
สบู่เหลว
สบู่เหลวสบู่อาบน้ำครับ
สบู่อาบน้ำอันนี้ฝรั่งน่าจะชอบนะครับ
สบู่อาบน้ำครับผม
ทั้งสองตัวชมพูขายดี
เอาแชมพูขายดีนะครับสองตัวนี้ โอ้นี่ไงเจอแล้ว
ครับ
นี่อันนี้เลยครับ
นี่น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งอันนี้ปาล์มของงัด
โอ้ย อันนี้ราคาไม่แพงด้วยครับขวด1,000 เดียวเองนะครับน้ำผึ้งแท้นะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลผสมนะครับเพราะเราไปดูรังมาแล้วเมื่อกี้เราไปเห็นของจริงมาแล้วนะครับ ถ่ายมาบินว่อนเลย Product สลากก็สวยนะครับดูสะอาดนะครับ เป็นการส่งเสริมให้คนในพื้นที่นะครับมีความรู้และก็เกิดรายได้ด้วยครับสุดยอดครับสุดยอด ตัวต่อไปครับพี่ตัวต่อไป น้ำมันมะพร้าว
อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวครับสกัดเย็น
โอ้อันนี้เราเดินทางไปต่างประเทศเราเห็นบ่อยนะครับแต่ว่า โอ้ยอันนี้200กว่าบาทเองนะครับ ผมเคยซื้อขวดเกือบเป็นพันนะครับที่ต่างประเทศก็อาจจะเอาจากบ้านเราไปขายทีแต่วันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับถ้ามีโอกาสก็นี่ช่วยชาวเกษตรโดยตรงครับตัวนี้ใส่กิ๊กเลยนะครับ เฮ้ยน้ำมันมะพร้าวนี่มันมีแบบกินได้กับกินไม่ได้ใช่ไหมครับ
กินได้หมดครับกินได้ครับผม
กินได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อนุกินได้เลย
อันนี้กินได้นะครับ
แล้วก็น้ำมันไล่ยุงอะไรพวกนี้
อันนี้เป็นน้ำมันไล่ยุงครับ
น้ำมันไล่ยุง
ตัวนี้ทำมาจากน้ำมันตะไคร้ผสมกับน้ำมันมะพร้าว
ตะไคร้ มะพร้าว
ออกมาเป็นน้ำมันไล่ยุง
น้ำมันมะพร้าวผสมกับน้ำมันไล่ยุงนะครับ
น้ำมันตะไคร้
น้ำมันตะไคร้น้ำมันตะไคร้
น้ำมันตะไคร้ครับผมออกมาเป็นน้ำมันไล่ยุง
ออกมาเป็นน้ำมันไล่ยุงโอ้
ครับ เป็นสเปรย์นะที่ตรงนี่ครับลองได้ครับอันนี้ขวดทดลองขวดทดลอง
มีขวดเทสมีขวดเทส
ไหนขอดูกลิ่นหน่อยครับว่า
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ขายดีมาก
นะครับ
ไม่พอตัวนี้ขายดี
ก็หอมนะครับแต่ไม่ฉุนนะครับ
ฝรั่งชอบครับฝรั่งชอบมากตัวนี้
ได้นะครับมาเที่ยวเกาะพะงันแล้วถ้าเกิดเจอยุงนะครับมาที่นี่เลยครับน้ำมันไล่ยุงนะครับ
ขายดีมากครับ ครับผม
แหม
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นี้เป็น น้ำส้มฟันไม้ครับน้ำส้มฟันไม้พวกนี้ ครับ
น้ำส้มพันไม้
ครับผมแล้วก็นี่เป็นยางพวกน้ำยาล้างจาน
เอาละครับ เอาละครับ
น้ำยาซักผ้า
ท่านผู้ชมครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายในรายการของเรานะครับช่อง Mutation วันนี้ก็เป็นเทปแรกนะครับซึ่งเราได้ คิดทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมมีเรื่องราวทั้งมีสาระและไม่มีสาระสนุกสนานและก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆให้ผู้ชมไม่เบื่อนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของโรค
โควิด
โควิดนะครับ
19
19 นะครับซึ่งเพื่อนๆไม่สามารถที่จะไป เดินทางไม่สะดวกออกจากบ้านอยู่ที่บ้านดีกว่าครับแต่ว่าเราก็มีรายการดีๆให้เพื่อนได้รับความรู้นะครับ ทิ้งท้ายสุดท้ายแล้วครับ มีอะไรจะพูดถึง ท่านผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวเกาะพะงันแล้วต้องการทางเลือกใหม่มาเที่ยวที่นี่มั้งครับ
ครับผม คือ เป็นความโชคดีของ ผู้มาเที่ยวนะครับถ้าว่ามาเที่ยวทะเลแต่ว่าได้สัมผัสธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็ เกษตรอินทรีย์ด้วยครับเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากครับที่ว่ามีเกษตรอินทรีย์บนเกาะนะครับผม
สำหรับนฤทธิ์นะครับทิ้งท้ายนะครับ ความรักนะครับโรคโควิดนี่มันเหมือนกันนะครับพี่ โรคโควิดก็เหมือนความรักนะครับ บางครั้งเนี่ยยังไม่ติดแต่ชอบคิดไปเองอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลจนทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนะครับเรามาหาอะไรใกล้ๆตัวนะครับแล้วก็สร้างให้มันเกิดคุณค่าขึ้นมาอย่างเช่นวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากพี่ชายนะครับพี่ภูมิหรือพี่ภวินนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้นะครับกับพวกเราทั้งในเกาะพะงันและก็นอกเกาะพะงันและก็เพื่อนๆแฟนคลับของนฤทธิ์ด้วยนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีและก็ ทางรายการก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปหน้าผมมีอะไรเด็ดบอกได้เลยครับคลิปหน้าสนุกจนท่านผู้ชมไม่อยากจะบอกว่าถ้าไม่ได้ดูแล้วคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง คลิปต่อไปเจอกันหน้าทะเลครับ เพื่อนๆครับหากชื่นชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ